โอเค สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กับตำนานการต่อสู้แห่งสายลม วันที่ 5 นะครับ ไป เราเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค คนที่เราจะเจอก็คือตัวของโอเชนิกนะครับ แล้วก็ตัวโบนัสกิจกรรมก็จะมีตัวของยูล่า คลีโรซาเลีย แล้วก็หยานเฟยนะครับ ผมจะเซตไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเร่งเวลาก่อน แล้วก็เพิ่มเลือดศัตรูน้อยลงนิดนึง โอเค ก็จะได้ประมาณ 4,850 คะแนนนะฮะ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวของยูล่าฮึบฟิชเชล จงหลี่ แล้วก็เป็นเน็ตนะครับ
先方は私が。
มาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า รอคูลดาวน์แป๊บนะครับ
ベニー
ฮึบ
故郷からの刺客か、
みんなは俺が守る。天理チョーク。
それとも警策の水を犯す者か。逃げ場はない。
結束せよ。よっ。
食らいなさい。
はっ。
ไปละ
黒き翼よ、
万物の形へ変化する。
宙よ。
粉々よ。それ、よっ。よっ。はっ。
ตัวต่อไป
ふっ。
せ
わめきなさい。よっ。それ。やっ。はっ。早く。
โอเค
よし、燃えろ。へっ、冒険だ。
อนุภาพ
岩山八九。
岩を切り裂く激流よ。
はっ。
燃えろ。
水の中で苦しむが。
จังหวะดีๆนะครับ เรารออันนี้มา
殺生の波。
โอเค
剣女盤石。
ไป
みんながそばに。
粉々よ、走行の恩。砕け散れ。へい。
เฮ้ย
そら。
お前らを逃がさない。
โอเค ลงมาได้พอดี ก็จะได้ประมาณ 4,850 แต้ม ซึ่งมันจะโอเคกับการที่เราจะเก็บจนครบ 30,000 แต้มนะครับ วันนี้เราไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ตัวนี้ค่อนข้างวุ่นวาย มันต้อง manage cooldown เยอะนะครับ โอเค ทีมที่ผมใช้ตะกี้ก็คือ ยูล่า ฟิชเชล จงหลี่เบนเน็ตนะ ให้ดูของก่อน ตัวยูล่าผม 71 142 หลังกินอาหารนะครับ 2 of Broken Pie 4 Pale Flame นะครับ ตัวของฟิชเชล 66 117 หลังกินอาหาร ใช้ Amos Bow แล้วก็ Thundering Fury 2 Gladiator 2 นะครับ จงหลี่ Tenacity of Millelith 4 ใช้ Deathmatch
花と酒を手に景色を堪能。
Level 90 พรสวรรค์ 899 แล้วก็ C2 นะครับ ส่วน Bennett C4 อาวุธใช้ Skyward Noblesse 4 นะครับ แล้วก็ 268 ประมาณนี้นะครับ
貴族たちの。
วันนี้คลิปก็ประมาณนี้ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะครับ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันอยู่เรื่อยๆนะ ก็สามารถเข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ